สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Channel Amazing YingThai นะคะ วันนี้มาพบหมวยกับพี่อุ้ยนะคะ วันนี้เรามาในธีม ตามล่าหาน้องโบ แล้วเดี๋ยวว่าทำไมถึงเราตามล่าหาน้องโบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอทำบุญก่อนช่วงนี้หมวยราหูอม ตอนนี้หมวยอยู่ที่วัด สัมพันธวงศาลาลานนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขอไปทำบุญก่อน เดี๋ยวทุกคนติดตามคลิปของหมวยจนจบจะรู้ว่าทำไมถึงมาธีมว่าตามล่าหาน้องโบ แล้วราหูอมเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะทุกคนก็ตอนนี้ หมวยอยู่ที่วัดเมื่อกี้ไปทำบุญถวายสังฆทานละ ตอนนี้ก็ขึ้นมาไหว้ พระท่าน เดี๋ยวให้พี่อุ้ย พันให้ดูวัดเนี้ยสวยมาก วัดนี้คือ วัดสัมพันธวงศ์ อยู่แถวเอ่อถนนทรงสวัสดิ์ แถว
ใกล้ๆเยาวราชโซนเยาวราชสำเพ็งอะไรพวกนี้
เออใกล้ๆเยาวราช เออเดี๋ยวพี่อุ้ยลองดูเพราะว่าท่านวัดสวยมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอหมวยกับพี่อุ้ยไหว้ไหว้พระ เสร็จก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อนนะพี่อุ้ยก่อนที่เรา จะไปสำเพ็งกัน แล้วเดี๋ยวหมวยจะเล่าให้ฟังว่าทำไมหมวยถึงตั้งคลิปนี้ว่าตามล่าหาน้องโบ แล้วทำไมหมวยถึงบอกว่าหมวยราหูอมถึงต้องมาดู เดี๋ยวไปดูกันจนจบแล้วจะรู้ หมวยจะมาเฉลยให้ทั้งหมดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ไหว้พระเสร็จที่วัดสัมพันธวงศ์นะคะ ก็เดี๋ยวหมวยกับพี่อุ้ยอ่ะจะมาหาข้าวกิน ซึ่งเป็นร้านเด็ดร้านหนึ่งเลย เราเคยมาแล้วนะคะ ชื่อร้านดูน้ำหนึ่งหกศูนย์แปด ซึ่งติดกับวัดปทุมคงคา แต่ทางเข้าอ่ะคือมันจะซิกแซกนิดนึง เดี๋ยวทุกคนตามมาจะเห็น
เอารถมาจอดที่วัดปทุมคงคาได้นะ
มัน ใช่ เอารถที่มาจอดวัดปทุมคงคาได้ แล้วก็ มันร้านอ่ะเป็นติดกับแม่น้ำ แต่วันนี้หมวยกับพี่อุ้ยไม่ได้จองโต๊ะ มาลุ้นกันว่าจะมีโต๊ะไหมคะ
ทางก็จะซิกแซกนิดนึง
ทางก็ซิกแซกคือทุกคนสังเกตอ่ะมันจะมีป้ายแล้วธงตรงนั้นอ่ะ ทุกคนต้องเดินตามตรงนั้น เพราะว่าครั้งแรกที่หมวยกับพี่อุ้ยมาเดิน เดินกันหาแบบว่ากันงงเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ร้านน่ารักมาก ร้านน่ารักแล้วติด แม่น้ำเจ้าพระยา คือทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราสองคนชอบหาร้านที่ติดกับแม่น้ำ เราชอบร้านอาหารที่ติดกับแม่น้ำมากค่ะ เนี่ยค่ะ คาเฟ่แอนด์บิสโตร เอามาให้นะคะ ตามคนมา
แล้วเนี้ยแหละค่ะ
มันเขียนป้ายว่าหนึ่งหกศูนย์แปด Cafe Bistro and Hotel แต่ถ้ามาดูตรงนี้
Cafe and Bistro
มันจะเขียนป้ายว่าดูน้ำหนึ่งหกศูนย์แปดทุกคนมาดูนะพี่อุ้ยถ่ายให้
เปลี่ยนชื่อแล้วเออ โอเค
เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแล้วนะคะ
ตกใจเลยเปลี่ยนชื่อร้าน
เขาน่าจะเป็นแบบทำเป็นโฮสเทลด้วยอ่ะเพราะเมื่อกี้เห็นป้าย ของพี่ค่ะ ของพี่ไม่ได้จอง นั่งติด ใช่ไหมคะ นั่งนี้เนาะ เดี๋ยวขอเมนูหน่อยนะคะ โหวิวดีมาก น้ำเหมือนจะขึ้นนะพี่เนาะ
อืม น้ำเยอะมาก
น้ำเยอะมาก
ฝนตกทุกวัน
ทุกคนคิดดูดิบรรยากาศดีมากแต่ขอลงสักนิดนึงคือตอนนี้เดินมาแล้วนิดหน่อยเดี๋ยวรอเมนูก่อน ขอบคุณค่ะ เมนูอาหารครั้งก่อนอ่ะ มากินอ่ะ คือสเต็กเนื้อแบบเด็ดมาก พี่วิวจะกินสเต็กเนื้ออีกไหม
เดี๋ยวดูกัน
โอเค เมนูอาหารก็จะมี
แต่แต่ว่าราคาก็จะแรงตาม
แรงเลยแหละ คือราคาเหมือนขาย
ตามราคา
rate ฝรั่งอ่ะ
ใช่
ถ้าคุณมาแบบยามค่ำคืนนะแบบ
ฟินฟิน
sweet with view อ่ะฟินฟิน
อืม
ดูพระอาทิตย์ตก
คนมากับผู้ชายอ่ะ
เออ มากับผู้ โรแมนติลโรแมนติล
<laughs>
พี่อุ้ยระวังเท้าหล่นลงไปนะเนี่ย
อ่าโอเค
เพราะว่ามันไม่มีที่กั้นข้างล่าง สั่งก่อน เอาอะไรดีพี่อุ้ยสั่งอาหารก่อนนะทุกคน ทุกคนคะ ตอนนี้หมวยก็อยู่ที่ร้านดูน้ำนี่ดูป้าย
อืม
เห็นปะวะ
สั่งอะไรคะวันนี้
เออพี่อุ้ยสั่งอะไร พี่อุ้ยเป็นคนสั่งเนี่ย ดูน้ำเนี่ย
ไอ้ sparkling ยูสุ
อะไรปริงปริงนะพี่เมื่อกี้
sparkling sparkling ยูสุ
เออ sparkling ยูสุเออ อร่อยมากอ่ะ มันคือ เหมือน
มันก็คือมันก็คือน้ำส้มโซดา
โซดา น้ำโซดาเออ มีคนชอบแนวกินโซดา แล้วก็โอเค ทุกคนคะก็ระหว่างรออาหารเนอะก็เดี๋ยว จากครั้งที่แล้วเนอะถ้าคนดูคลิป คลิปก่อนไม่ใช่คลิปสุดท้ายนะ คลิปสุดท้ายคือไปคลิปไปเลี้ยงส่ง น้องต้นนะนะ เราก็มีคลิปที่เล่าประสบการณ์ไอทีมากกว่า ยี่สิบ ปีใช่ป่ะ feedback ดีมากทุกคน
ใช่มีคนอยากรู้เยอะมาก
อ่าล้นหลามมากแบบเฮ้ยบอกพี่อุ้ยเราทำไมเราไม่พูดเรื่องนี้แต่แรกคือแบบล้นหลามมากจนมี feedback ก็เลยแบบ ก็เราเราก็เลยคิดว่า เราอยากจะมาเล่าว่าคือหลายคนอ่ะจะไม่รู้ว่าสายงานไอทีสายงานไอทีเนาะมีหลายตำแหน่งมีหลาย
อืม
role มากๆ ซึ่งก็คุยกับพี่อุ้ยว่าเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเล่าไปทีทีละเรื่องทีละเรื่องในแต่ละคลิป วันนี้เราก็จะเริ่มจากเรื่องแรกก่อนก็คือว่าการที่เราจะทำโปรเจกต์เนี่ยได้ ไอทีก็จะเข้าใจคำว่าโปรเจกต์โปรเจกต์หมายถึงว่าเราจะทำบริหารจะทำโครงการขึ้นมาหนึ่งโครงการ หรือจะสร้างผลิตภัณฑ์หนึ่งผลิตภัณฑ์เราจะต้องมีคนเขาเรียกว่า Project Manager คือผู้บริหารโครงการ ที่จะดูแลในโครงการนั้นน่ะให้โปรเจกต์มันขึ้นได้ตามแผน Project Manager ปกติจะไม่ทำงานคนเดียว ถ้าพูดถึงการบริหารโครงการเนี่ยมันจะมาบวกกับ Solution Solution Lead หรือ Solution Architect พวกนี้ทำอะไร พวกนี้มี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีหนึ่งตำแหน่งไปแล้วนะ พี เอ็ม อันนี้อันนี้ก็ตำแหน่งถัดไป
เออ Solution Solution จริงๆเขาว่าใช้
อ่า
Solution Lead หรือ Solution Architect ก็ได้
อ่า ดีไซ อ่า
พวกนี้จะช่วยในเรื่องของการดู Architecture ศัพท์เนี้ยก็เป็นศัพท์แบบทับศัพท์ของ ไอ ที นะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือจะดูแบบเหมือนถ้าถ้าคนอยู่พวกโรงงานหรือสายการผลิตอะมันคือ line product ของการผลิตว่ามันจะต้องมีขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยังไง Architecture นี่ก็จะบอกว่า flow การทำงานอะมันจะเป็นแบบไหน อะไรควรจะเชื่อมต่ออะไร การที่เขาทำแบบนี้คือหนึ่งคือวิธีการที่ดีไซน์ที่สุดดีที่สุดไม่ให้ระบบมันซับซ้อนจนเกินไป หรือโครงสร้างของโครงการซับซ้อนเกินไป แล้วส่งมอบงานได้ตามกำหนดทันเวลาที่ business หรือว่า user ต้องการเพื่อให้ทันต่อตลาดหรือ meet target ก็จะมีคนคนตรงนี้ อีกคนนึงคือ role ที่สามเขาเรียกว่าตัวย่อเขาเรียกว่า เอส ดี เอ็ม Solution Delivery Management คนคนนี้จะทำหน้าที่เป็นหนึ่งคือเอา role พี เอ็ม บวก role Solution Architect มารวมกันอยู่ในคนเดียวกัน ในท้องตลาดตอนนี้ถ้าบริษัทต่างๆที่รับงานอ่ะก็จะมีสาม role นี้ ถ้าคุณไปดูในแบบไม่ว่าจะ LinkedIn JobDB มันจะมีรายละเอียดคุณไปดูแล้วกัน พี เอ็ม อ่ะคือทำหน้าที่บริหารโครงการให้มันเสร็จ
ถือแส้ถือแส้
ถือแส้เครียดไม่ทำใช่ไหมตบฟาดฟาดฟาดอย่างเงี้ยเสร็จยังถึงไหนแล้วติดอะไรอย่างเงี้ย
เออ เสร็จยัง อืม
แล้วก็จะมี escalate ขึ้นไปอ่า top management หรือผู้บริหารหัวหน้าของผู้บริหารโครงการอีกทีหนึ่งว่าติด issue อะไร แล้วก็ต้องคุมเรื่องของเงินด้วย การเราทำโครงการมันก็จะมีเรื่องของ budget เงินว่าไอ้แต่ละโครงการเนี้ยคุณจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ ถ้ามันจะเกินเงินที่กำหนด หรือเวลาจะ delay ออกไปจะต้องมี escalate หรือ raise ขึ้นไปที่หัวหน้างาน top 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 ขึ้นไปอีกแบบเนี้ยอันเนี้ยอันนี้คือ role ของ Project Manager เนอะที่ชัดเจน role Solution Architect หมวยก็พูดไปแล้วเนอะเขาก็จะต้องดูเช่นสมมติว่าหมวยจะผลิตน้ำเนี่ยหนึ่งแก้ว เพราะว่าดูว่าเขาจะต้อง หั่นส้มยังไงให้มันดีที่สุดแล้วสามารถใช้ได้หลายๆแก้ว Deliver ได้เร็วๆ ไม่ซับซ้อน คนใช้มาหยิบอย่างเงี้ย อันนี้คือพูดแบบให้เห็นภาพง่ายๆนะ แต่ถ้าในแบบขอพูดศัพท์เทคนิคเผื่อคนไอทีดู มันก็คือทำ architecture solution ทั้งหมด เช่น front end จะไปต่อ back end ยังไง จะไปต่อ database ยังไง จะต้องใช้ database ตัวไหน data sizing มันเยอะไหม ถ้าเยอะ เราควรจะใช้ Oracle เราควรจะใช้ MariaDB
ใช้ทูตัวไหน
ใช้ tool ตัวไหน แล้วหลังจากทำเราจะ monitor มันได้อย่างไร อันนี้อันนี้พูดศัพท์เทคนิคแบบ ถ้าคนไอทีดูจะเข้าใจในสิ่งที่ที่หมวยพูด ส่วน role ที่สามคือเนื่องจากอย่างที่ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าปัจจุบันเนี้ย องค์กรใหญ่ ๆ ไม่ว่าใหญ่หรือเล็กกันนะ เขาพยายามจะให้คนหนึ่งคนเนี่ยสามารถทำ multi-role ได้ หมายถึงว่าคุณคนนึงอ่ะ ฉันจะใช้คุณให้คุ้มเลย คุณต้องเป็น พี เอ็ม ได้ เป็นเอ่อ solution ได้ เออ อย่างเงี้ยเขาก็จะมี role ตรงเนี้ยขึ้นมาว่า solution deliver manager หรือ management ก็ได้ คือเขาก็จะเอาสอง mix สอง role เนี้ยมาอยู่ในตัวคนเดียวกัน แบบใช้คุ้มมาอ่ะพี่อุ้ยทำ role นี้นะ
เออ
ดูแผนด้วย ดู solution ด้วยทำไงให้มันขึ้นได้ เออ อย่างเงี้ยก็จะเป็นอีก role หนึ่ง ถามว่าสาม role เนี้ยแป๊บนึงนะทุกคนอาหารมาส่ง
อ่า
โหน่ากินมากเลยอะยำเนื้อย่าง ขอบคุณครับ ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
คั่นเวลาแป๊บหนึ่งนะ อันนี้คือผัดไทยกุ้งสด
ไอ
พี่อุ้ยยกสิอันนั้น
โอ้ยหิวอะ
หิวแล้วอะ
น่ายำเนื้อย่างอะ
เมื่อกี้เนี้ยหมวยก็พูดสามตำแหน่งเนอะสาม role เมื่อกี้ที่บอกก็คือหนึ่ง Project Manager ก็คือผู้บริหารโครงการเนอะ Solution Lead หรือ Solution Architect ก็คือผู้ที่ดูเหมือนลายการผลิตว่าอะไรจะต้องเชื่อมต่ออะไรเนอะเพื่อให้อ่ากระบวนการผลิตตรงนั้นอะสั้นและดีที่สุด และได้ประโยชน์ก่อประโยชน์กับบริษัทมากที่สุด อันที่สามก็คือ เอส ดี เอ็ม ก็คือเป็นคนที่เอา role ที่หนึ่งก็คือผู้บริหารโครงการกับคนที่ดูกระบวนการผลิตมารวมกันเนี่ยถ้าเทียบกับทั่วๆไปที่เห็น เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผู้เจ้าของบริษัทไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่อะต้องการใช้หนึ่งคนเนี่ยหลายๆตำแหน่งให้คุ้มค่าเหมือนจ้างทีเดียวแล้วคุ้มอะอย่างอย่างพี่อุ้ยเนี้ยพี่อุ้ยก็เป็นหัวหน้าผู้ยิ่งใหญ่เกาะไว้ก่อนนะ
อืมอืม
พี่อุ้ยต้องทำอะไรบ้างนอกจากเป็นหัวหน้าแล้วอะ
สั่ง <laughs> พูดเล่นเนี่ย <laughs> ก็ต้องวางแผนทีมดูว่าคือของหมวยอ่ะสามโลที่พูดมาเนี่ยมันจะอยู่ในระหว่างการผลิต
เออนี่ยังไม่เริ่มผลิตนะ
ระหว่างการผลิตก็คือแต่แต่งานที่ของลุยทำเนี่ยมันคือผลิตแล้วเอาขึ้นลายการผลิตแล้วแล้วเอาคนเนี่ยมาดูว่ากับลายการผลิตเนี่ยมันจะต้องสมบูรณ์ไม่มี defect ผลิตของเอาไปให้ถึงลูกค้าเนี่ยโดยที่มีคุณภาพ นะ
ประมาณ
เพราะฉะนั้นงาน งานที่หมวยพูดมาทั้งหมดสามโลเนี้ยคือในส่วนของจริงๆมันก็คือ
เพิ่ง
develop
ยังยังไม่ develop เลย
ส่วนอ่ายังไม่ถึง develop
ยังไม่ develop คือมันเป็นการเริ่มเริ่มต้นของการบริหารโครงการ คุณก็ต้องมีก่อนว่า คุณต้องมองแล้วว่าเออโครงการเนี้ยที่คุณจะผลิตขึ้นเนี่ย หรือว่างานชิ้นนี้ที่คุณจะผลิตขึ้นอ่ะ คุณจะใช้เวลากี่เดือนในการผลิต ต้องใช้เงินเท่าไหร่ ผู้บริหารโครงการคือ Project Manager ต้องรู้ อ่ากระบวนการผลิตรายการผลิตเนี่ยที่จะต้องดูเนี่ย เออจะต้องทำอ่าส่วนประกอบชิ้นอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นพืชเริ่มต้นยังไม่ได้ผลิต เดี๋ยวการผลิตอ่ะจะมีตำแหน่งอะไรบ้าง เดี๋ยวหมวยจะมาเล่าให้ฟัง ในคลิปคลิปหน้าเนอะ ต้นคลิปอะหมวยบอกว่าวันนี้หมวยจะมาตีมตามล่าหาน้องโบ คือถ้าทุกคนไปดูคลิปก่อนที่หมวยพาไปดูคอนโดออริจินอะหมวยจะมัดโบสีเหลืองใหญ่ๆเลยนะ โบนั้นน่ะเป็นโบที่หมวยออกแบบแล้วให้น้องที่ทำงานอะตัดเย็บ ตัดเย็บขึ้นมาเองเลยตามแบบที่หมวยต้องการ หมวยชอบมาก แล้วมันหายไป ไม่รู้มันร่วงไปตอนไหนยังถามพี่อุ้ยเลย พี่อุ้ยพี่อุ้ยเห็นไหม เพราะว่าหมวยกลับไปถึงบ้านแล้วมันก็หายไป คือชอบมากแบบ แล้วน้องเขาอุตส่าห์ตัดตัดเย็บให้อ่ะ ทุกคน พี่อุ้ยบอกไปไอ้หมวย เดี๋ยวฉันจะพาแกไปสำเพ็ง เดี๋ยวไปหาน้องโบ อันนี้คือที่มาของว่าตามล่าหาน้องโบที่สำเพ็ง ส่วนที่หมวยบอกว่าหมวยหมวยไปทำบุญ ที่ราหูอม อย่างที่บอกสายงานไอทีอ่ะมันก็มันก็ดีนะ มีเงินดี แต่งานมันอะแบบ มันไม่เหมือนทุกคนไม่เหมือนอันอื่นที่เราบอกว่าคุณทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วีคที่ผ่านมาทุกคนหมวยประชุมเริ่มงานตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้ากว่าหมวยจะเสร็จสิ้นงาน ห้าทุ่ม เป็นแบบเนี้ย สองคืนติด อันอื่นก็วันอื่นก็เลิกประมาณสองทุ่มคือหมวยบอกพี่อุ้ยบอกว่า พี่อุ้ยแบบ คือทุกคนลองนับดีตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงห้าทุ่ม แล้วประชุมด้วยกินข้าวด้วยอ่ะ เออพอไม่มีไม่มีเวลาคือวันนั้นแบบหนักมากหนักหนักมากจนแบบหมวยน็อกไปเลยอ่ะไม่ได้อาบน้ำอ่ะ สลบคาเตียงไปเลยอ่ะคืนนั้นเพราะมันแบบโหสุดๆอ่ะ ก็เลยบอกพี่อุ้ยหมวยอ่ะโดนราหูอมนั่นน่ะพี่อุ้ยก็เลยพามาทำบุญ ที่วัดสัมพันธวงศ์อันนี้คือที่มาเห็นไหมถ้าทุกคนดูคลิปหมวยจนจบทุกคนจะรู้ว่าหมวยมีที่มาที่ไป เดี๋ยวจากนี้เราจะไปไหนต่อพี่อุ้ย
สำเพ็ง
ตามเพลงตามล่าหาน้องหาน้องโบของหมวย ทุกคนมาลุ้นกับหมวย
จริงอยากให้ดูอยากให้ดูวิวตรงหน้าเรานะอันอันนี้วิวในน้ำนะเดี๋ยวดู
เออ เราอยู่ที่ร้านดูน้ำหนึ่งหกศูนย์แปดนะเดี๋ยวให้พี่ดูวิว
ใช่ใช่ เดี๋ยวดูเดี๋ยววิวหน้าเรานะ
ดูแล้วมันเป็นภาพแต่ไม่มีคำบรรยาย
นี่ เห็นไหมวิวแม่น้ำอันนี้คือโค้งน้ำเจ้าพระยานะอยู่ตรง จริงๆร้านเนี้ยมันอยู่ตรงข้ามลงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเนาะ คืออยู่แถวแถวเขาเรียกอะไรแล้วว่าแถวเนี้ยสัมพันธวงศ์ทรงวาด
เออประมาณนั้นอะทรงสวัสดิ์ทรงสวัสดิ์
ทรงสวัสดิ์อะไรประมาณเนี้ยใกล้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 ๆสำเพ็งแล้วคือร้านเนี้ยจะอยู่ เอ่อใกล้สำเพ็งเนี่ยประมาณสี่ร้อยเมตรเดี๋ยวเราก็จะเดินไปแหละ
ใช่แล้วครับผม
ใช่ดู
พี่อุ้ยลองแผนให้เขาดูเดี๋ยวว่ามันอยู่ใกล้ลง
ให้ดู ลงก็จะอยู่ ตรงนี้ นี่ดูลง ไม่เห็นอ่ะเห็นไกลๆริบ
อ่ะหมวยเชิญ เนี่ยค่ะทุกคนข้างหน้ามองไกลๆอะค่ะเนี่ยมันจะเป็นลง
ๆปล่อยแพนไปด้านขวาหนูนะเป็นสะพานหมวยต้องมาลงนี้มามามา
ที่สะพานอะไรอันนั้น
สะพาน
สะพานพุทธ เนี่ยค่ะลงเดี๋ยวหมวยซูมนะทุกคน เนี่ยลงเห็นปะลง คือตอนนี้บรรยากาศแบบโคตรดีวิวดีแล้วไม่ร้อนมากทุกคนจะบอกให้ ทุกคนคะตอนนี้มาอยู่ที่สำเพ็งแล้ว แต่ร้านเปิดน้อยมากเลยอ่ะ เนี่ยค่ะสำเพ็ง ปกติสำเพ็งจะคึกคืนมากที่ร้านเปิดน้อยมากเลยอ่ะ รองเท้าซะส่วนใหญ่ พี่คือนมหมู ตุ๊กตานม พี่ซื้อไปดื่มไหม
อ่ะ
พี่ซื้อไปให้ดาริงพี่ดื่มหรอก ไปดูธุรกิจหลักเรากันดีกว่า นี่นี่มาเรามีเพชรเนี่ย โอ้ของเยอะมากเลย
หมวย ร้านโบเนี่ย
ไหน ไม่มี
นี่ไง
ไม่มีโบแบบนั้นหนูมั่นใจ
ไหนอะใครอันเนี้ยคล้าย
อันนึงขายยังไงอันนั้นที่มันเป็นสีสีแบบ
ๆสีลุ้ง
สีเงิน ได้ใช่ไหม เจ็ดสิบบาท อ๋อ สองสามชิ้นขึ้นไปชิ้นเดียวร้อยสิบชิ้นเดียวร้อยสิบบาทแต่ข้างแบบได้ถูกไหม
ได้อะไรคะ
ยังไม่ได้น้องโบค่ะแต่ได้ที่มัดผมเนี่ยเดี๋ยวหมวยมัดเลย
เดี๋ยวก็หาอีก
พี่อุ้ยซื้อให้เลยรอบนี้ อันนั้นยังหาไม่ได้เลย แต่ไม่เห็นว่าพี่ข้างหลังเป็นไง
ไหนหันหลังมาสิ
ยังไงนะได้ไหม
ได้
โอเคไหม น้องพี่มาถึงแล้ว พี่ขอดูกระจกหน่อยนะ โอเคยังไป ที่นี่มันปิดกี่โมงนะ ห้าโมงครึ่ง ห้าโมงครึ่งโอเคขอบคุณค่ะ โอ้ใหญ่ๆของหมวยยังไม่ได้จะได้อย่างอื่นก่อน
เออ เพียบอะ
อันนี้ห้าสิบบาทนะทุกคนอย่างนี้
อืม
ป้าคนก้อนนี่ขายเท่าไหร่คะพี่ ห้าสิบเก้าบาท เก้าบาท
ได้ไหม
สีเหลืองเจอแล้ว แต่ว่ามันบางไปปะวะ เออ เป็นแบบ ตรงไหนคะพี่เอาตรงบันได อ๋อใช่อันนี้จะเข้มกว่า ใช่ผ้านี้จะหนากว่าอันนี้เมตรเท่าไหร่อะเนี่ย พี่คะเมตรเท่าไหร่คะ เมตรละแปดสิบเก้า พี่มีแบบเหลืองแบบเหลืองเหมือนเมื่อกี้ไหม
ลิซ่าก็มานะคะ สักอันไหมหมวย
อ๋อ อันเนี้ยเหมือนเป็นล็อกที่สุดๆนะแบบขายของแบบ อย่างเงี้ย คือแบบว่าอยากจะ ตัดชุดตัดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าปกติตัดเสื้อจะเป็นแบบ ค่ะทุกคนวันนี้หมวยบอกว่าหมวยมาตีมหาน้องโบนะคะ ก็มันไม่มีโบที่หมวยอยากได้ แต่ก็มีแบบคล้ายๆเงี้ยหมวยก็ซื้ออันนี้ห้าสิบบาท แล้วหมวยก็ซื้อเป็นผ้า ผ้าเนี่ยค่ะ ไปตัดเย็บโบก็เดี๋ยวจะให้น้องที่ทำงานตัดนะคะ เนี่ยค่ะภารกิจของหมวยถึงจะไม่ได้เป็นโบแต่ว่าเดี๋ยวได้ผ้า ไปตัดนะคะ แล้วก็นอกจากนี้หมวยได้กระเป๋าสาน ช้อปปิ้งเมามันมาก และแล้วภารกิจของหมวยก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นที่สำเพ็งตอนนี้ร้านเริ่มทยอยปิดละเขาบอกว่าเขาปิดห้าโมงครึ่งตอนนี้ก็ห้าโมงสิบนาทีละ บางร้านเริ่มปิดแล้วค่ะ ก็หมวยกับพี่อุ้ยนะคะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าทุกๆคลิปตอนนี้เราพยายามจะสอดแทรกความรู้ไอทีเข้าไปในทุกคอนเทนต์ของเรานะคะ ทุกคนก็จะเห็นไลฟ์สไตล์ของเรา แล้วก็เราก็สอดแทรกความรู้ไอทีของเราเข้าไป ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ Channel Amazing YingThai ด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ทุกคนคะ จากที่เราไปสำเพ็งแล้ว หมวยก็ได้ผ้าเพื่อไปทำน้องโบตามธีมของหมวยนะคะ ก็คือวันนี้ตามล่าหาน้องโบที่สำเพ็ง แต่หมวยหิว ตอนแรกพี่อุ้ยจะบอกกลับเถอะ หมวยหิวก็ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเราจะไปกินนมร้านมนนมสดกัน ซึ่งเป็นร้านดังมาก แต่ว่าเดินเราเดินมาจอดรถแถวๆเนี้ยค่ะ แล้วก็เดินมา อันนี้นะคะเสาชิงช้าทุกคนเสาชิงช้า บรรยากาศวันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้วัดสุทัศน์
อันนี้วัดสุทัศน์ คือหมวยไปจอดรถแถวหน้าวัดสุทัศน์นะคะ ก็มีคนมาเก็บตังค์ก็ยี่สิบบาท อันนี้ก็เสาชิงช้า แล้วเดี๋ยวเราไปร้านนมมนนมสดกันไปค่ะทุกคน วันนี้อยากกินของหวาน ทุกคนคะมาถึงมนนมสดแล้วแต่ร้านปิดช่วงกินเจก็คือปิดตั้งแต่วันที่หกถึงสิบเอ็ดค่ะ อดค่ะอด
เศร้า
เศร้ามากร้องไห้หนักมาก ก็เลยซื้อปลาหมึกแทนค่ะปลาหมึกย่างเดี๋ยวเขากินปลาหมึกแทนนะคะทุกคนก็รองรับความเศร้าไปแล้วนะ